อำนาจแห่งกรรมทั้งนั้น คือกรรมดี พาบุคคลพาสัตว์โลกให้ไปดี กรรมชั่ว ผู้ทำนั้นแหละจะเป็นผู้รับแบกหามความทุกข์ทั้งหลาย ไปในสถานที่ต่ำทรามที่สุดก็คือนรกอเวจี เนี่ยเพราะใจนี้ไม่เคยตาย เรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเจ้าของอยู่ตลอดเวลา จึงขอให้นำ ความช่วยเหลือเข้าสู่ใจ คือช่วยเหลือให้จิตได้รับความสงบเย็นใจ ด้วยการภาวนา การสร้างคุณงามความดี มีการให้ทานรักษาศีล และก็ก้าวเข้าสู่ภาวนา ทั้งสามนี้เป็นสมบัติ อันฝากเป็นฝากตายของใจได้โดยแท้ นี่เรียกว่าหลักใจ หลักของกายที่พึ่งของกาย เราเห็นกันแล้วทั่วโลกดินแดนไม่ว่าบ้านเขาเมืองเรา ไปที่ไหนมีตึกรามบ้านช่องถนนหนทาง ไร่นาสาโถเต็มไปหมดเป็นที่อาศัยของกายทั้งนั้นทั้งนั้น แต่ที่อาศัยของใจไม่ค่อยมีใครสนใจ นี่แหละมันเสียตรงนี้ จึงขอให้พากันรักขงวนจิตใจของเรา อย่าเห็นสมบัติเงินทองทั้งหลายว่ามีคุณค่ายิ่งกว่าใจ อันนั้นตั้งขึ้นสมมุติขึ้นมา เพื่อรับใช้สอยซึ่งกันและกันประสานกัน มีการซื้อการขายแลกเปลี่ยนกันด้วยสมบัติเหล่านี้ ท่านตั้งขึ้นมาไว้เพื่อความสะดวกแก่โลกที่อยู่ร่วมกัน แต่ใจของเรานั้นต้องสร้างคุณงามความดีเข้าสู่ใจเสมอ จึงเรียกว่าสร้างใจ สร้างหลักใจขึ้นมาสู่ใจ ตายแล้วจะพาไปสู่สุคติโลกสวรรค์โดยไม่ต้องสงสัย คนมีธรรมในใจแล้วไปได้ในทางความดี ไม่เคยเห็นสวรรค์ก็ตามเถอะกรรมดีจะพาไปเอง ไม่เห็นเคยเห็นนิพพาน กรรมดีที่เราสร้างไว้มากๆ ก็พาไปเองไปเอง ให้พากันตั้งอกตั้งใจพี่น้องชาวไทยเรา เท่าที่ดูตามสายตาของธรรมแล้ว เหลวไหลมากทางด้านจิตใจพี่น้องชาวพุทธเรา สมบัติเงินทองเข้าของมันพอเป็นพอไป แม้ประเทศชาติใดเขาจะมาตำหนิ ว่าชาติไทยของเราเป็นชาติที่ขาดแคลนอดอยากหรืออะไรเหล่านี้ เขาก็ว่าไปตามเรื่องของเราของเขา บ้านไหนเมืองไหนจะสมบูรณ์พูนผลยิ่งกว่าเมืองไทยของเรา เกิดมากับอู่ข้าวอู่น้ำมีที่ไหนบกพร่องขาดเขินไม่เห็นมี ไปที่ไหนมีแต่สมบัติ เครื่องอยู่เครื่องกินเครื่องเสวยเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดอดอยากที่ตรงไหน เขาว่าอดอยากก็เอายอมรับไป แต่เราอย่าลืมตัวของเรา ให้ฟิตขึ้นไปเรื่อยๆ การทำมาหาเลี้ยงชีพ พระพุทธเจ้าไม่ทรงห่วงห้ามแหละ เอาให้หาอยู่ในกรอบของศีลของธรรมจะเป็นความสุขความเย็นใจเข้ามาสู่ตัวเราผู้หา แต่หาด้วยความโลภโลเลหาแบบทุจริตคดโกงรีดไถ เป็นความสกปรกโสมมนั้นคือเรื่องของบาปหาบแต่กรรมชั่วช้าละวก มาเผาตัวเองแทนที่จะ ดิบดีอย่างที่เขายกยอสรรเสริญกลับจมลงในนรกโดยไม่รู้สึกตัวนี่การสร้างบาปเป็นอย่างนั้นยังขอให้พากันสร้างบุญสร้างกุศล พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านเลิศเลอ ทุกอย่างจิตใจของท่านสว่างกระจ่างแจ้งมองดูพวกเรานี่เหมือนสัตว์ตัวหนึ่งตัวหนึ่งท่านจึงเรียกว่าสัตโตสัตโต คือว่าหมู่สัตว์ฝูงสัตว์แปลว่าผู้ยังติดยังคล้องอยู่ในความทุกข์ความทรมานในการเกิดความเกิดแก่เจ็บตายติดกันทั้งนั้นทั้งนั้นความทุกข์ทั้งหลายมันก็มากองอยู่กับความเกิดแก่เจ็บตายนี่แหละพวกเราทั้งหลายติดข้องนี้พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านพ้นไปแล้วในสายตาแห่งธรรมท่านมองมาดูเรานี้มาดูด้วยความสลดสังเวชเรายังจะพากันเพลิดเพลินไปหาอะไรอยู่อีก เรื่องโลกอันนี้มีแต่มืดกับแจ้งเท่านั้นเขาจะเสกสรรปัญญาให้เป็นอะไร ตื่นมาอะไรนักหนามืดกับแจ้งตั้งแต่เกิดมาก็เกิดมาดูกับมืดแจ้งมืดแจ้งนี้ตายก็กลับมืดแจ้งนี้ไปเกิดในภพใดแดนใดมืดแจ้งมันก็มีของมันแต่เราลงนรกได้ทั้งที่มืดแจ้งไม่ได้เสื่อมคลายหายไปไหน ลงนรกได้ไปสวรรค์ได้สิ่งนี้ไม่ขึ้นอยู่กับมืดกับแจ้งมันขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมดีชั่วของสัตว์ต่างหากให้เราสงวนตรงนี้มากกว่าจะไปตื่นรวมตื่นแรงตื่นมืดตื่นแจ้ง ไม่ดี ให้เอาหลักใจเข้าไปปฏิบัติเราเกิดมานี้เกิดมาด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลส่งมาให้มาเกิดเป็นมนุษย์ สัตว์ทั้งหลายเกิดด้วยอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของตนท่านจึงไม่ตำหนิติเตียนหรือดูถูกเหยียดหยามซึ่งกันและกันเพราะต่างคนต่างมีกรรมพอตัวพอตัวทุกคนเกิดขึ้นมาเสวยกรรมของตนเองไม่ได้ไปเสวยกรรมจากผู้หนึ่งผู้ใดเราทำดีเราเสวยกรรมดีของเราเราทำชั่วก็เราเสวยความชั่วของเรามาเกิดในภพนี้ก็เป็นภพแห่งเรามาเสวยกรรม แล้วเราก็มาพบพระพุทธศาสนาอันเลิศเลอด้วยจงขออย่าให้ ผ่านไปได้เปล่าๆเกิดตายเปล่าๆไม่มีศาสนาประจำใจเลยก็แสดงว่าหมดคุณค่าหมดราคาในคนคนหนึ่งจึงต้องให้มีธรรมประดับใจเรานะ ธรรมเป็นของสำคัญมากทีเดียว พระพุทธเจ้าท่านจึงท้อพระทัยในการที่จะสั่งสอนสัตว์โลกเพราะเหตุไร เพราะธรรมนั้นเลิศเลอขนาดไหนเรียกว่าประหนึ่งอยากจะว่าสุดเอื้อมที่สัตว์ทั้งหลายจะรู้จะเห็นจะทรงได้อย่างท่านนั่นแหละท่านทรงธรรมประเภทนั้นจึงมองเห็นฝูงสัตว์ทั้งหลายนี้ด้วยความสลดสังเวชอ่อนพระทัยในการที่จะแนะนำสั่งสอนในรู้บุญรู้บาป นี่ท่านก็ยังอุตส่าห์ประทานโอวาทคำสั่งสอนไว้เพื่อพวกเราทั้งหลายเพราะเป็นนักเสวยกรรม เสวยได้ทั้งดีทั้งชั่วทั้งสุขทั้งทุกข์อยู่กับพวกเราหมดนั่นแหละให้พยายามคัดเลือกกรรมกรรมไหนชั่วอย่าทำกรรมนั้นเป็นฟืนไฟเผาไหม้เราเอง เราเป็นผู้ทำกรรมดีก็ต้องเราเป็นผู้รับเสวยเองไม่มีผู้อื่นใดจะมาเสวยแทนเราได้เราเป็นผู้ทำเวลานี้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาเลิศเลอที่สุดแล้วคือศาสนาของพระพุทธเจ้านี้เป็นศาสนาของผู้สิ้นกิเลส ศาสนาใดๆก็ตามซึ่งมีอยู่มากในโลกของเรานี้ เราไม่ไปคิดไปยุ่งกับเขา แต่เมื่อเทียบกันเขาแล้วว่าศาสนาใดที่เป็นผู้สิ้นกิเลสเป็นองค์ศาสดานั่นแหละคือศาสดาที่เลิศเลอดังพระพุทธเจ้าของเรานี้เป็นศาสดาองค์เอกด้วยพระจิตบริสุทธิ์พุทโธเต็มสัดเต็มส่วนแล้วมาสอนพวกเราทั้งหลาย สอนด้วยความสัตย์ความจริงทุกอย่างไม่มีคลาดเคลื่อนแม้นิดหนึ่งเลยจึงเรียกว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอให้พากันดัดแปลงกายวาจาใจของเราปฏิบัติตามนั้น ตามธรรมดาการทำดีนี้ต้องได้ฝ่าฝืนกิเลสเพราะกิเลสถือว่าเป็นภัย คนทำดีเป็นภัยต่อกิเลสกิเลสจึงหัวกั้นกลางห่วงห้ามไว้ตลอดเวลาไม่ให้ทำเราจะทำดีคือเราทำธรรมดาถ้าเป็นไปตามทางของกิเลสแล้วมันจะเปิดโล่งไว้เลย เราทำเท่าไหร่เท่าไหร่ได้ทั้งนั้นเป็นตายมันไม่มาบอกมาห้ามมาตักเตือนเราแหละถ้าเป็นไปทางกิเลสนะถ้าเป็นไปทางศีลทางธรรมเราสร้างบุญสร้างกุศลนี้พอจิตคิดขึ้นมาว่าอยากไปทำบุญให้ทานอย่างนี้กิเลสมันจะหึงหวงเข้ามาทันทีสกัดลัดกั้นไม่ให้ทำเช่นอย่างจะทานอย่างนี้เงินบาทหนึ่งนี้กำแล้วกำเล่าสุดท้ายก็เปียกไปหมดในกำมือของเราเลยไม่ได้ให้ทาน ขาดไปเลยเปื่อยไปเลยเนี่ย นี่กิเลสห้ามถ้าปล่อยให้เป็นตามกิเลสแล้วถึงไหนถึงกันไม่ว่ามีหมื่นมีแสนมีล้าน งัดทุ่มลงไปเลยกิเลสไม่ว่ากิเลสพอใจแต่ถ้าจะทำไปทางความดีนี้กิเลสต้องกั้นกลางห่วงห้ามทันที ไม่ว่าจะความดีประเภทใดเรื่องกิเลสไม่ห่วงห้ามไม่มีต้องห่วงห้ามทุกอย่างเพราะเหตุใดเพราะการทำความดีนี้ ความดีจะพาผู้ทำนั้นเล็ดลอดออกไปจากอำนาจของมัน มันจึงไม่ทำความดีมันถือว่าเป็นภัยต่อมันอย่างยิ่งจึงห้ามสัตว์ทั้งหลายไม่ให้ทำความดี เราจะทำบุญให้ทานมากน้อยให้สังเกตดูในใจของเราเองก็รู้ไม่ต้องถามใคร ถ้าคิดแบบโกโรโกโสทั้งวันทั้งคืนไม่มีฝั่งมีฝานั้นคิดได้วันยั่งค่ำเพราะเป็นทางของกิเลสหาผลประโยชน์สำหรับมันแต่ความทุกข์ก็มาได้แก่เราผู้หลงตามมันนั่นแหละแต่ถ้าว่าเรา มีความรู้สึกนึกคิดที่จะมาสร้างบุญสร้างกุศลนี้เราจะรู้ได้ทันทีว่ากิเลสห่วงห้ามให้เกิดความท้อแท้อ่อนแอให้เกิดความอ่อนใจให้เกิดความตระหนี่ถี่เหนียว ให้เกิดคิดความคิดต่างๆว่าวันนี้เรามีบุญน้อยวาสนาน้อยทำบุญทำทานไม่ได้เนี่ยแต่วิ่งไปตามกับกิเลสทำไมได้วาสนามาจากไหนมันไม่บอกนะ ที่วิ่งตามสัตว์โลกวิ่งตามกิเลสพากันล่มจมมากน้อยเพียงไร แล้วมีวาสนามากน้อยเพียงไรกิเลสไม่ได้ถามนะกิเลสมันลากไปเลยลากไปเลยแต่ถ้าจะไปสร้างคุณงามความดีนี่หาว่าตัวนี้มีนิสัยวาสนาน้อยเกิดมามีความทุกข์ความจนไม่ใช่เป็นคนมั่งมีไปทำบุญให้ทานกับเขาไม่ได้แล้วนั่น จะสร้างอะไรก็ตามขึ้นชื่อว่าสร้างความดีแล้วกิเลสต้องกีดขวางทันทีทันทีเพราะนี้เป็นข้าศึกของมันแต่ขอพี่น้องชาวพุทธเราจำเอาไว้นะมันไม่อยากให้ทำบุญเอาทำนี่เรียกว่าสู้กัน รบกันกับกิเลสตัวกีดกันห่วงห้ามมันเราจะทำความดีประเภทใดกิเลสไม่ทำเอาทำลงไปสู้ลงไป มันสู้ไม่ถอยสุดท้ายกิเลสก็อ่อนตัวลงอ่อนตัวลงเช่นคนเคยตะหนีถี่เหนียวไม่อยากให้ทานเลยเมื่อบังคับกันลงไปหลายครั้งหลายหนเพราะเชื่อธรรมของพระพุทธเจ้า แล้ว ก็ความตะหนีถี่เหนียวมันจะอ่อนตัวลงอ่อนตัวลงแล้วที่นี้เราก็ทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาได้ด้วยความสะดวกสบายเพราะกิเลสสู้เราไม่ได้ มันก็ปล่อยตัวของเราเราก็ทำได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่แหละการสร้างความดีต้องลำยากต้องลำบาก ต้องขออภัยนะไอ้หลวงตานี้ไม่เคยได้ลืมละการฝึกทรมานสู้กับกิเลสนี้เอาถึงเป็นถึงตายมาตั้งแต่วันก้าวขึ้นสู่เวที เรียน7 ปี เรียนหนังสืออยู่7 ปี พอออกจาก7 ปีแล้ว มันตามนิสัยนี่มันเชื่อในมรรคผลนิพพานประจำใจอยู่ เรียนหนังสือก็ไม่เคยลดละภาวนา หาภาวนาอยู่ลับๆภายในตัวเองไม่ใครทราบทั้งนั้นเนี่ย เรื่องพูดเรื่องภาวนาหมู่เพื่อนมันเยาะมันหยอกมันเล่นอะไรเนี่ยพอเห็นเราเดินจงกรมเนี่ยเพื่อนฝูงที่เรียนด้วยกันนั่นแหละ เราเดินจงกรมนี่เฮ้ยทำอะไรนี่ถ้าบอกว่าเดินจงกรมเฮ้ยจะไปสวรรค์นิพพานตรงนี้เนอะ คอยหน่อยนะคอยหน่อยนะเรียนจบแล้วค่อยไปด้วยกันเห็นไหมวันแย่เข้ามาแล้วจะไปว่าเอาผิดเอาถูกกับมันได้อย่างไรมันก็เหมือนแขนซ้ายกับแขนขวาตีกันนั่นเองนี่เพื่อนฝูงคนเดียวกันเอาผิดเอาถูกกับเขาได้ยังไงเราต้องหลบหลบหลีกหลีก ในการบำเพ็ญของเรา เดินจงกรมเราเดินอยู่ตลอดเวลาเรียนหนังสือเราก็ไม่รู้ละเพราะจิตฝังใจในมรรคผลนิพพาน นั่งภาวนาก็ทำแต่ไม่ให้ใครเห็นแล้วจากนั้นพอเรียนจบเรียบร้อยตามคำอธิษฐานแล้วก็ก้าวขึ้นสู่เวทีนี่จึงได้เห็นเรื่องของกิเลสอย่างชัดเจนประจักษ์ใจไม่สงสัยทีเดียว กิเลสตัวนี้หนาแน่นมากที่สุดเลยฟาดกันลงฟาดกันลงไม่ถอยบางครั้งถึงจะสลบก็มี เฉียดกับความสลบความสลบมีแต่ความทุกข์ความทรมานต่อสู้กันนี่เรียกว่าทำต่อสู้กิเลสเหมือนเราต่อสู้ความตระหนี่ถี่เหนียวให้ต่อสู้อย่างนี้นะความท้อแท้อ่อนแอในการจะทำบุญให้ทานก็ให้เข้มแข็งขึ้นมาต่อสู้ดังที่เรียนให้พี่น้องหลายทราบนี่เพื่อเป็นคติตัวอย่างในกิเลสเบิกกว้างออกได้เมื่อเราสู้ไม่ถอย อย่างที่ภาวนาเอาภาวนาลงไปจิตมันดีดมันดิ้น ไปไม่ทราบว่ากี่ทวีปเอาดึงมากับภาวนาไม่ถอยไม่ถอยหลายครั้งหลายหนมันก็สงบให้ได้พอสงบลงไปเกิดความมั่นใจขึ้นมาอ๋อเป็นอย่างนี้นานต่อไปก็มีแก่ใจมีแก่ใจอบรมจิตจำจิตใจของเราให้มีความสง่างามขึ้นไปเรื่อยๆความสุขก็เด่นขึ้นไปความแปลกประหลาดอัศจรรย์เด่นขึ้นที่จิตใจก็ยิ่งมีความภาคเพียรหนักเข้าหนักเข้าเลยกลายเป็นความเพียรกล้าไปเลยไอ้เรื่องความขี้เกียจขี้คร้านท้อแท้อ่อนแอหายหน้าไปหมดทราบได้ชัดว่านี่คือกิเลสทั้งมวลตัวข้าศึกของธรรม แล้วก็ก้าวเดินเรื่อยจิตภาวนาเท่าไหร่นี่แหละจิตนี่สำคัญมากนะเวลามันมีกิเลสครอบงำนี่มันมืดแปดทิศแปดด้านนะ ไม่มีวันมีคืนนะมันมืดอยู่ภายในหัวใจแต่เวลาชะล้างออกด้วยอรรถด้วยธรรมแล้วจะค่อยกระจ่างแจ้งขึ้นไปกระจ่างแจ้งขึ้นไปจิตดวงนี้ที่เคยไร้คุณค่ามานานแสนนานก็ปรากฏมีคุณค่าขึ้นมาเป็นลำดับจิตมีกำลังกล้าสามารถเท่าไรยิ่งความเพียรยิ่งเด่นยิ่งเด็ด เด็ดถึงเป็นถึงตายไม่สนใจขอให้ได้มรรคผลนิพพานครองใจก็แล้วกันมันยิ่งบึกยิ่งบืนนี่เรียกว่า ธรรมมีกำลัง เวลากิเลสมีกำลังนี้จะกระดิกพลิกแพลงไปทางสร้างคุณงามความดีไม่ได้นะมันจะตีเลยตีเลยดีไม่ดีฟาดแข้งหักขาหักก้าวไปทำความดีไม่ได้เรียกว่าแข้งหักขาหักนั่นนะปากมันก็ปิดเสียว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธก็ว่าไม่ได้กิเลสปิดปากแล้วเอาสังกะสีมาบัดกรีปากอีกหูก็ปิดถ้าจะฟังเสียงอัดเสียงธรรมนี้มันปิดไว้หมดแต่พอจะให้เป็นไปตามกิเลสแล้วอยากได้สัก10 ปาก อ้าไว้หมดเลยไปฟังเสียงเพลงเขานี่อ้าปากฟังนะ อะไรก็ตามเป็นเรื่องของกิเลสนี่เพลินไปหมดเพลินไปหมดนี่เวลาฟาดกันไปฟาดกันมาสู้กันไม่ถอยสิ่งเหล่านี้จางไปจางไปมีแต่ความหนักแน่นแม่นยำต่อธรรมขึ้นไปโดยลำดับจนกลายเป็นความเพียรกล้าความทั้งนี้ความขี้เกียจขี้คร้านไม่มีเลยเนี่ยในใจดวงเดียวนี่นะขอให้พี่น้องทั้งหลายจำไว้ไปเป็นคติเครื่องสอนตน